เรขาคณิตวิเคราะห์แบบฝึกหัดท้ายบทข้อที่ 1 ให้ x แทนอุณหภูมิในหน่วยองศาเซลเซียส แล้วก็ให้ y แทนอุณหภูมิในหน่วยองศาฟาเรนไฮต์ โดยที่ 0 องศาเซลเซียสเท่ากับ 32 องศาฟาเรนไฮต์ อุณหภูมิ 100 องศาเซลเซียสเท่ากับ 212 องศาฟาเรนไฮต์ จงหาสมการของเส้นตรงที่แสดงความสัมพันธ์ระหว่างองศาเซลเซียสกับองศาฟาเรนไฮต์ในรูปของ y เท่ากับ mx บวกด้วย b จากสิ่งที่โจทย์กำหนดก็คือ x แทนองศาเซลเซียส ส่วน y แทนองศาฟาเรนไฮต์ โดยมีความสัมพันธ์ในรูปของ y เท่ากับ mx บวกกับ b เพราะฉะนั้นข้อนี้เราก็จะหาตัวแปร m เราจะหาตัวแปร b ว่ามันมีค่าเท่าไหร่ที่แสดงความสัมพันธ์ระหว่างองศาเซลเซียสกับองศาฟาเรนไฮต์ จากข้อมูลที่เขากำหนดให้ก็คือ 0 องศาเซลเซียสมีค่าเป็น 32 ฟาเรนไฮต์ y แทนฟาเรนไฮต์ เพราะฉะนั้นเราก็จะแทน y เป็น 32 m เรายังไม่ทราบ แต่ x ก็คือถ้า y คือ 32 x องศาเซลเซียสจะต้องเป็น 0 เพราะฉะนั้นเราจะแทน x เป็น 0 บวกด้วย b ซึ่งเรายังไม่ทราบค่าเช่นเดียวกัน เนื่องจาก 0 คูณ m 0 คูณอะไรก็ตามจะมีค่าเท่ากับ 0 32 จะเท่ากับ 0 บวก b ทำให้เราได้ b เท่ากับ 32 จากความสัมพันธ์นี้ทำให้เราทราบค่าของ b มาเท่ากับ 32 จากอีกหนึ่งข้อมูลที่โจทย์ให้ 100 องศาเซลเซียสเท่ากับ 212 องศาฟาเรนไฮต์ เพราะฉะนั้นค่า y คือฟาเรนไฮต์ 212 เท่ากับ m คูณอยู่กับ x x คือเซลเซียส ซึ่งเซลเซียส ถ้าฟาเรนไฮต์เป็น 212 เซลเซียสจะเท่ากับ 100 กลายเป็น m คูณอยู่กับ 100 บวก 32 ซึ่งค่า b เราได้มาจากข้อก่อนหน้านี้แล้ว m คูณ 100 เราเขียนใหม่ก็คือ 100m นั่นเอง เราจะหาตัวแปร m ออกมา เพราะฉะนั้นตรงนี้เรามี 32 อยู่ เราจะย้ายไปฝั่งตรงข้าม หรือเป็นการลบ 32 ออกไปเพื่อให้ฝั่งนี้ 32 เนี่ยกลายเป็น 0 เมื่อลบฝั่งนี้เราก็ต้องลบฝั่งตรงข้ามด้วย สมการจะยังคง balance อยู่ 32 ลบ 32 กลายเป็น 0 ฝั่งนี้ 212 ลบ 32 ได้เป็น 180 ฝั่งนี้จะเหลือแค่ 100 คูณอยู่กับ m เราอยากหาว่า m มีค่าเท่าไหร่ 100 คูณอยู่ เราก็จะทำให้มันกลายเป็น 1 จะทำให้เป็น 1 ได้ เราก็ต้องหารด้วย 100 เพราะว่า 100 หาร 100 กลายเป็น 1 แต่หารฝั่งนี้ก็ต้องหารฝั่งตรงข้ามด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นฝั่งนี้จะเหลือ m 180 หารด้วย 100 ตัด 0 ออกไป บนล่าง เหลือ 18 หารด้วย 10 มีค่าเท่ากับ 1.8 ทำให้เราทราบว่า m มีค่าเป็น 1.8 b มีค่าเป็น 32 ความสัมพันธ์ของเส้นตรงที่แสดงความสัมพันธ์ระหว่างองศาเซลเซียสกับองศาฟาเรนไฮต์จึงเป็น y เท่ากับ 1.8x บวก 32 ค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ